พุ่งทะลวงจนตัวตายในสงคราม Crimean ภารกิจพลีชีพแห่ง Light Brigade ในวันที่ 25 ตุลาคม คศ 1854 กองพลทหารม้าน้อยเบา ภายใต้การนำโดยท่านลอร์ด Cardigan บัญชาการจากบนหลังม้าที่แนวหน้าของสนามรบ โดยมีฝั่งตรงข้ามเป็นกองทหารพร้อมอาวุธยุทโธภัณฑ์หนักแห่งรัสเซีย ซึ่งมีการเตรียมพร้อมอย่างดีในยุทธศาสตร์ที่เหมาะแก่การระดมยิงเชิงตั้งรับ ทางฝั่งกองทัพอังกฤษผู้มีอำนาจสูงสุดในปฏิบัติการนี้ก็คือท่านลอร์ด Raglan ผู้มองเห็นจุดยุทธศาสตร์และสนามรบทั้งหมดจากยอดเขาสูงทางทิศตะวันตกของหุบเขา ดังนั้นจึงออกคำสั่งให้ดำเนินการปฏิบัติการโจมตีกองกำลังพลรัสเซีย เพื่อป้องกันการขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยึดมาออกไปได้สำเร็จ แต่ชัยภูมิทางฝั่งกองพลทหารม้าน้อยเบาเบื้องล่างกลับตรงกันข้าม เนินเขาบดบังเป้าหมายแท้จริงของปฏิบัติการจนมิดนำมาซึ่งการตีความหมายของคำสั่งผิดไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ท่านลอร์ด Cardigan คิดว่าเป้าหมายอยู่ที่สุดปลายทางหุบเขาเบื้องหน้า ด้วยความเข้าใจผิดนี้ทำให้เขานำกองทหารม้าน้อยเบาทั้งหมด 670 นาย มุ่งตรงเข้าสู่ท่ามกลางหุบเขา โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังนำกองพลมุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลาง